การกรีดยางหน้าสั้นๆนะครับ กรีดได้นานหลายปี ซอยแบบทีๆซอยแบบทีๆเลยนะครับ ถึงหน้าจะสั้นแต่ว่ามันใช้ได้หลายปีนะครับ การกรีดยางหน้าสั้นๆครับ ดูนะครับการซอยทีๆนะครับขี้จะ ละเอียดเลยนะครับ การตั้งมีดนะครับ ดูนะครับ คึบนะครับ ออกเหมือนกันนะครับเหมือนกันเหมือนกันแบบหน้ากว้างๆยาวๆนั่นแหละ หน้าน้อยๆแต่ใช้ได้หลายปีนะครับ ถ้าหน้าเยอะๆเกิน จะกินไม่เจ้าลูกเจ้าหลานหรอก หน้าสั้นๆนะครับหน้าสั้นๆ ดูนะครับ ขี้จะละเอียดเลยนะครับเห็นไหม เห็นไหมครับ ไม่มีคำว่า ตกใจเห็นขี้ เปลือกยางนะครับ เห็นไหม นี่คือฝีมือชัดๆเลยนะครับ วางมีดเบาๆนะครับ เอาดูอีกครั้งนะครับดูเลยนะครับ ดึงมาทีละนิดทีละนิดทีละนิด หน้านิดเดียวนะครับหน้านิดเดียว แต่คุณภาพยางออกมาเยอะไม่จำเป็นว่าลากหน้ายาว ไม่จำเป็นเลยนะครับ ดูการย่อยของยางก่อนครับหยดของยางมันหยดออกมาแล้ว ต่อ เทคนิคการกรีดยางหน้าสั้นๆนะครับ ไม่จำเป็นว่าเป็นหน้ายาวแล้วครับ สั้นๆก็พอแล้ว ซอยทีๆนะครับเอาดูขี้หน่อยครับ ดูเปลือกยางเห็นไหมครับ ไม่หนาหรอกครับเปลือกยาง เห็นไหม เห็นไหม เปลือก ขยี้ได้เลยเปลือกยางนี่ครับ เห็นไหม ละเอียดเลย เห็นไหมหน้ายางเสมอ ก็เรียกว่ากินได้หลายปีนะครับ เนี่ยเห็นไหมหยดก็หยดดี ไหลไหลดีนะครับ ไม่จำเป็นต้องหน้ากว้างหน้ากว้างก็กินอายุยางไปเยอะ จะได้ไม่กี่ปีถ้าหน้ากว้างๆยาวๆเกิน ยางหน้าสั้นๆแต่ว่ามันออกเหมือนกันนั่นแหละ นี่แหละดูเลยครับ เนี่ยเห็นไหม เห็นไหม ดูการหยุดของมันเห็นไหม มันก็หยุดดีเหมือนเพื่อนนั่นแหละ เห็นไหม การหยุดเห็นไหมหน้ายางจะสวย มันจะไม่บาด เห็นไหมบาดยังไม่บาดเลย คือหน้ายางสั้นๆมันจะดีกว่าลากยาวมา อายุหน้ายางมันก็จะน้อยกว่า เนี่ยเห็นไหม เห็นไหมการไหลของต้อน้ำยางก็จะดีกว่า อยู่ที่มือที่ก็วางไว้ ขี้หนาก็ไม่ออกไม่ย้อยหรอกไม่ออกหรอกไม่หยดออกมาเยอะหรอก เสียเวลาเปล่าๆ เห็นไหม เปลืองหน้ายางเสียเวลา ยิ่งเป็นโค้งก็ไปใหญ่ก็เสียเวลาเนี่ยเห็นไหมหลักการของการกรีดยางหน้าสั้นๆหน้านิดเดียวเห็นไหม เห็นไหม มันจะหยดเป็นตีๆก็มาเลยคือการดึง กดหน้ายางกดไอดีกดหน้ากดหลัง เห็นไหม หน้ายางสั้นนิดเดียวแต่ว่าคุณภาพน้ำยางออกเยอะ จะลากหน้ายางให้ยาวเท่าไหร่ก็ไม่ได้หรอก ไม่เข้าใจไม่ได้เห็นไหม เห็นไหม ดูหน้ายางก่อน ไม่มีเลยเห็นไหม เห็นไหม เห็นไหมการหยุดไม่กี่มีดก็มันก็เต็มถ้วย ไหน เอาคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับ การกรีดหน้ากรีดยางแบบหน้าสั้นๆนะครับ คือหน้าสั้นๆหน้าน้อยๆแต่ตำตีๆ ขี้ยางขี้เปลือกยางตีๆ เห็นไหม เปลือกยางตีๆเห็นไหม ขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้